ครับ จากร้านเอ๋แม็กซิ่งครับ เดี๋ยวจะมาจัดโปรเด็ดๆให้ เบิ้งครับ จัดโปรล้อพร้อมยาง 19,900 ครับพร้อมยางไทยเราล้อมีรับประกัน 120 วันยาง ก็มีรับประกันให้ 120 วันครับ มาเบิ้งยางครับว่ามีเบอร์ใดเนี่ย245 45 18 275ครับผม อันนี้คือมันเป็นยี่ห้อเล่นเซลครับยางไทย แล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งที่เป็นล้อ8เครื่องที่เขานิยมกันใส่ครับ265 40 18ครับเล่นเซลยางตัวนี้คือกันกีรับประกัน 120 วันครับ บาดเบียดบวมแตกเคลมทุกกรณีครับ แล้วถ้าใครมัก29ก็จัดให้ครับ ผมราคาเดียวกัน หรือว่าถ้าผู้ใดอยากได้ยางหนา ผมจัดคู่ยาง ดีสโตนครับ255 50ให้ไปราคาเดียวกันเลย 19,900 เป็นโปรที่เป็นโปรเดือน10ครับ ผมมาชมล้อกันครับเอา ไอ้คนชมล้อ เป็นอะไร ตัวนี้เป็นเวลหารู้ครับ เวลหารู้งาน JP แล้วก็ซีอาไก่ครับ แล้วก็ไล่หาเจ็ดครับ แล้วก็เป็นที่อีพวก อีเบิร์ดแบน SSR หารู้หกรู้ได้เบิร์ดครับ TC 005ครับผมได้ทุกสี เลือกเอาได้เลยครับ หรือที่เป็นล้อเวลเป็นเก้าเครื่อง เป็นเก้าเครื่อง10เครื่องครับอีกคู่ยาง2550หรือสิคู่ยาง2629ได้เบิร์ดครับราคานี่ มาชมล้อดีทูครับ ล้อดีทูตัวนี้ ผมจัดโปรที่บอกไปว่าหันนี่คือ24,000ครับถ้าเป็นล้อเป็นงานดีทูครับ มันจิมีโปรได้ครับทีซีแล้วก็ซียาไก่ครับ ตัวนี้ก็เลือกใครที่ว่างบหน่อยก็ใส่ตามงบหน่อยครับ ถ้าผู้ใดที่งบหลายก็ใส่งบหลายครับ อันนี้ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามแล้วฝากกดแชร์ให้หมูเบิ่งได้เลยครับ ราคานี่มันบ่ได้แล้วครับครับผมสวัสดีครับ